ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Ragnarok Classic เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะเอาตัวไนคิมาฟาร์มที่อารามชั้นสามนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะฟาร์มไหวหรือเปล่านะครับ กับไนคิเลเวลแปดสิบนะครับ ก็ตัวที่เราจะมาฟาร์มก็คือตัวนี้นะครับ ตัวอารามนะครับ ตัวนี้ก็ จะ drop โอริใหญ่นะครับ แล้วก็ มีคลิปสล็อตนะครับ แล้วก็จะมีขยะราคาค่อนข้างแพงเลยนะครับ ก็ถือว่าแพงกว่า ไฮออกเลยนะครับ ใครที่เบื่อ ป่าออกแล้วก็มาที่นี่ได้นะครับ ก็เลเวลผมแปดสิบนะครับ ก็ มาไหวแล้วนะครับ แต่อาจจะตีไม่ค่อยโดนสักเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นเรื่อง ธรรมดาของสายคินะครับ ที่มันจะตีไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเป็นสายทั่วไปนะครับ ใส่ดาบ ธาตุนะครับ ที่เขาอัปเดตมาเนี่ยมันก็จะตีโดนนะครับ แต่อันนี้คือผมไม่ได้ใช้ดาบธาตุเลยนะครับ ผมใช้เป็นดาบมุลานะครับ ก็อาจจะตีโดนบ้างไม่โดนบ้างครับ แต่ก็มี critical มาช่วยนะครับ ทำให้มันสามารถที่จะเก็บเวลได้นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ขยะก็ถือว่าราคาดีกว่าไฮออกนะครับ แล้วก็ยังมีของ rare ให้ลุ้นเยอะด้วยนะครับ อย่างเช่นคลิปสล็อตนะครับ แล้วก็ โอริใหญ่นะครับ แล้วการ์ดมันก็ขายได้นะครับ การ์ดมันเอาไว้ใส่รองเท้านะครับ จะทำให้ได้เลือดเพิ่มสามร้อยนะครับ แล้วก็วิดบวกหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้ช่วงต้นเกม ตอนที่เราเปลี่ยนเป็น Swordman ใหม่ๆได้ อย่างดีมากเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ยังมี Archer Skeleton ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะ drop หมวกแอปนะครับ แล้วการ์ดของมันเนี่ยก็ถือว่ามีราคาขายได้อยู่นะครับ ยิ่งถ้า high class เข้าเนี่ย คนก็จะใช้กันเยอะขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่น Knight สาย Cashing นะครับ หรือว่าจะเป็น Hunter นะครับ ก็ชอบใช้นะครับ นี่ครับ ก็เน้นตีชิวๆไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ อาจจะตีโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับ แต่ว่าก็มี critical มาช่วยนะครับ จังหวะไหนที่มันตีไม่โดนเนี่ย แต่มันติดคิมันก็จะออกคินะครับ ก็ถือว่า สามารถเวลได้แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องตีโดนทุกครั้งนะครับ มันจะไม่เหมือนกับสายที่เขาอัพเด็กมานะครับ มันก็จะตีโดนแทบทุกครั้งเลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวผมเปิดของสวมใส่แล้วก็ status ให้ดูนะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะแปลกประหลาดใจเลยนะครับว่าผมมาไหวได้ยังไงนะครับ ดูของสวมใส่ก่อนนะครับพรึบเปิดมาครับโอ้โหไม่ถึง หนึ่ง เอ็ม เลยนะครับ ก็มีมูลาครับดาบธรรมดาเนี่ยแหละครับ ห้าร้อย เค นะครับ ก็มีเนี่ยครับกางเกงในครับโอ้โห เสื้อกล้ามครับโอ้โหมาไหวได้ยังไงเนี่ย รองเท้าแก้วนะครับลักบวกห้านะครับ ดูแล้วมันไม่น่าจะไหวเลยนะครับปอกคอนะครับเอจิหนึ่งนะครับโอ้โห ไม่มีแม้กระทั่งบรูชนะครับ ไม่ไม่ได้ใส่บูทหรือว่าคลิปอะไรเลยนะครับ แล้วก็โกดบันนะครับ เอาไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ติดฐานะแล้วครับตอนนี้ มียาแก้ไหมน้ำมนต์น้ำมนต์แก้ไม่ได้ครับน้ำน้ำมนต์มัน curse นะครับอันนี้มันติดสถานะไอ้นี่นะครับสถานะบายนะครับ มันจะต้องรอให้หมดเวลาไปเองนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะเราจะตีใครไม่โดนเลยนะครับอ่าเนี่ยเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็แนะนำให้พกไอ้ ยาไอ้นี่มานะครับ มันก็มีอยู่หลายอย่างนะครับที่สามารถแก้ได้นะครับสถานะนี้ ก็จะมียาเขียวนะครับ Green Potion นะครับ หรือว่าจะเป็นพาซาน่าก็ใช้ได้นะครับไม่ใช่ดิ ไอยาที่มันแก้ได้ทุกอาการนะครับ พานาเซียนะครับใช้พานาเซียแก้ สถานะได้นะครับ แต่ถ้า สถานะใครที่แบบ แฟนบอกเลิกนะครับ คือรักษาสถานะไม่ได้นะครับก็ แนะนำให้ใช้พานาเซียนะครับ ก็จะสามารถรักษาสถานะเอาไว้ได้นะครับถุย <laughs> มันคนละสถานะกันเฟ้ย พอ A B หมดแล้วรู้สึกว่าเราจะเดินช้าลงเลยนะ เนี่ยครับก็ของสวมใส่ก็มีแค่นี้เองนะครับแล้วก็เนี่ยมี cigarette นะครับ กัน monster insect สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ insect ก็พวกแมลงนะครับไม่ได้เกี่ยวกับอันนี้เลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นไลท์รูปร่างนะครับ เป็นไลท์รูปร่างแล้วก็เป็นธาตุ neutral นะครับ ธาตุธาตุเป็นกลางนะครับขนาดกลางนะครับ ถ้าใครเอาโลกมาเนี่ยก็แนะนำว่าใช้ เซเบอร์ หรือไม่ก็ซูยูจิจะดีกว่านะครับ ไม่แนะนำให้ใช้มีดสักเท่าไหร่นะครับ เพราะมันจะมันจะตีเข้าน้อยลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเราใช้พวกดาบมือเดียวเนี่ยมันจะตี ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะมันจะเข้าเต็มๆผมใช้ดาบสองมือมันก็มันก็โดนโดนหักไป ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่า damage มันไม่เต็มที่นะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายหอกเนี่ยแล้วขี่เรโกะเนี่ย มันก็จะได้ damage เต็มที่เหมือนเดิมนะครับ ก็ ถือว่าเป็นจุดเด่นของสายหอกเลยนะครับ ถ้าเป็น hunter เนี่ยก็มาได้นะครับ hunter นี้สบายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายนกนะครับ หรือว่าจะเป็นสาย เบิ้ลนะครับ ก็มาได้นะครับ แต่สายกับดักนี้ไม่เคยเห็นใครเล่นในเซิร์ฟนี้เลยนะครับ <laughs> คงจะไม่ work อย่างแรงนะครับ หรือ assassin นะครับ ก็แนะนำให้ใส่กาต้านะครับ ถ้าจะมาที่นี่นะครับ ถ้าใส่มีดเนี่ยมันตีขนาดกลางได้แค่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะไม่แรงเท่าไหร่นะครับ แล้วมันก็ไม่ค่อยจะมีการ์ดที่ตีธาตุ neutral ให้เรา mix ได้นะครับ เพราะแอสสายมีดเนี่ยมันจะต้อง mix การ์ดให้มันได้หลายใบนะครับ ใส่การ์ดมือซ้ายใส่สี่ใบนะครับ เรามือขวาใส่อีกสามใบนะครับ ก็รวมเป็นเจ็ดใบนะครับ มันก็เลยต้องมีการ mix การ์ดที่มันเหมาะสมในการ ตีนะครับ แต่ถ้ามาตีพวกนี้ก็แนะนำให้ใส่กาต้า สาม เอส เอส ไปเลยนะครับ ก็จะได้ critical rate นะครับ โดยที่ไม่ต้องอัพ luck เลยนะครับ ที่จริง luck ผมก็แค่สามสิบเองนะ คือที่จริงผมกะจะไม่อัพด้วยนะครับ แต่ทีนี้เราเป็นคลาสสองอยู่ไง เราเป็นคลาสสอง item ที่มันบวก cri มันยังมีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเราเป็น high class แล้วเนี่ยไม่ไหวแล้วติดฐานะแล้ว ก็ถ้าเราเป็น high class เนี่ย มันจะมี item ที่บวก critical เยอะนะครับ มันก็จะทำให้เราไม่ต้องอัพ luck เลยเราก็เล่นได้นะครับ ก็ตอนนี้อัตรา critical ของผมก็อยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ของ ถ้าอยากจะใส่ของแบบบวก cri เยอะๆนะครับ ก็แนะนำให้เป็น คลิปโคโบนะครับคลิปโคโบแล้วก็หมวกหวีนะครับ แล้วก็ดาบมูลานะครับสามอย่างเท่านั้นเองนะครับ ก็จะได้ cri ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็ไม่ต้องอัพ luck เลยก็ยังเล่นได้นะครับ เพราะว่าผมไปถามหลายๆท่านมาแล้วนะเขาก็บอกว่าเล่น Knight ก็ critical ประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ก็ใช้ได้แล้วนะครับ เพราะเราเราจะไปเน้น attack speed นะครับ เราจะไม่เน้น cri เพราะมันทำ cri ร้อยไม่ได้นะครับ เราจะเน้นความความรวดเร็วนะครับ ความปราณีตนะครับ ความเอ่อเซ็กซี่นะครับ ในการเอ่อ โจมตีในการฟันนะครับ เราก็ไม่ค่อยจะได้เน้น critical หรือว่า ไม่ค่อยเน้น damage สักเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นตีชิวมากกว่านะครับ คือถ้าถามว่าจะอัพ damage เยอะๆได้ไหม ให้มันตีสักห้าร้อยก็ตอบว่าอัพได้นะครับ แต่อัพไปแล้วเนี่ย เราจะหลบหลีกได้น้อยลงนะครับ เพราะว่า เราจะไม่มี point เหลือมาอัพ AGI เยอะๆนะครับ เราจะเปลืองยามากขึ้นนะครับ เราจะใช้งบประมาณในการฟาร์มมากขึ้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยมันก็ ไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ในการ เร่ง damage ขึ้นไปนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ คิดอกละสามร้อยกว่าๆนะครับ เพราะ strength ผมอัพมาสามสิบนะครับ ก็ strength มันไม่ค่อยมีผลต่อ Attack สักเท่าไหร่นะครับใน patch นี้นะครับ patch นี้นี่มันจะไม่ได้โบนัส Attack จากการอัพ strength นะครับ ผมก็เลยอัพ strength สามสิบ luck สามสิบนะครับ แล้วก็ AGI เก้าสิบเก้านะครับ Dex ยี่สิบเองนะครับ เนี่ยครับเดี๋ยวเปิด status ให้ดูเลยนะครับ เนี่ยครับ ที่อัพ AGI เก้าสิบเก้าก็เพราะว่าเราต้องการความรวดเร็วนะครับ ความสง่างามนะครับ ความเซ็กซี่นะครับในการ ฟันนะครับ แล้วก็ Dex นี่ที่จริงมันไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่อัพเนี่ย ตอนที่เราเป็น Swordman นะครับ มันจะเก็บเวลเองไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งผมผมเก็บเวลตอนเป็น Swordman ไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องอัพนะครับ แต่ถ้าใครที่มีการ์ดมัมมี่นะครับ หรือว่ามีของสวมใส่ที่มันบวก hit rate นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องอัพ Dex เลยนะครับ ก็ใส่ของที่มันบวกฮิตนะครับ สักสิบห้ายี่สิบอะไรประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ แล้วพอเป็น Knight เนี่ยเราก็ใส่บูลาเอานะครับ มันก็จะตีคิแล้วนะครับ แต่ทีนี้ผมไม่มีของไงผมก็เลยต้องอัพ Dex นะให้มันตีโดนนะครับในช่วงต้นเกมนะครับ อ่าแล้ว สำหรับค่า Dex กับ Luck เนี่ยผมก็ว่าจะไม่อัพแล้วนะครับ ก็คือเนี่ยอัพแค่นี้พอแล้วนะครับ ต่อไปที่ผมจะอัพนะครับ ก็คือ Vit นะครับ ก็เป็น Knight มันต้องมี Vit นะครับ ไม่ว่าเราจะเป็นสาย AGI หรือว่าสาย สาย Vit เองก็ตามนะครับ เพราะว่า Knight เป็นอาชีพที่มันจะได้ เปอร์เซ็นต์ เอช พี เยอะที่สุดนะครับในการ อัพ Vit หนึ่งครั้งหนึ่ง Vit นะครับ จะได้เลือดเยอะที่สุดนะครับ เพราะงั้นเนี่ยต่อให้เราเป็นสายคริหรือว่าสาย AGI ทั่วไปนะครับ เราก็ต้องมี Vit นะครับ อย่างน้อยก็ สามสิบถึงห้าสิบนะครับ ที่จริงควรจะอัพสี่สิบถึงห้าสิบนะครับ เราจะได้ มีโอกาสรอดจาก damage หนักๆได้นะครับ เพราะว่า monster ใน ในเลเวลสูงๆเนี่ยมันจะ damage หนักนะครับ โดน skill เข้าไปเนี่ยอาจจะ ทีละสี่ห้าพันเลยนะครับ โอ้ตอนนี้ไม่ไหวนะครับ ติดพานะอีกแล้วนะครับ นี่แหละครับคือการที่ไม่เอาพานาเซียมานะครับ เนี่ยโบก็ไม่โดนนะครับ นี่นี่ผมเจอพิษพอดีเลย รบกวน กวน เอ บี ที ครับ ครับ นี่โหเจอคนใจดีแบบนี้ก็รอดตัวไปนะครับ นี่ก็คือข้อดีของการเล่นเกมที่มีสังคมนะครับ อ่ามันมันต่างจากการที่เราเล่นแบบตัวคนเดียวนะครับ ซึ่ง ถ้าเล่นตัวคนเดียวเนี่ยบอกเลยว่า ไม่น่าไหวอะ <laughs> นะครับ มันจะทำให้เราเก็บเลเวลได้ยากขึ้นนะครับ นี่ครับเราก็ตีคีไปนะครับ นี่ครับ โบก็ยังยังพอโดนอยู่นะครับ โอ้โหสามตัวเลยเหรอ สามตัวไม่น่าจะไหวนะครับ ให้เขาช่วยหน่อย เราทีละตัวดีกว่านะครับ มานาหมดนะครับ ก็ถ้าใครจะมาแบบนี้นะครับแล้วเป็นอาชีพระยะประชิดเนี่ย ผมก็แนะนำให้พกยาเขียวหรือว่าพานาเซียเนี่ยดูแอดยังไม่ไหวเลยเห็นไหม ให้พกยาเขียวนะครับหรือว่า พานาเซียก็ได้นะครับ มาแก้สถานะด้วยนะครับ โหนี่ขนาดช่วยกันกับแอดเนี่ย มันมันโอ้มันจะล้ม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 โอ้โหเกือบ <laughs> เกือบจะต้องล้มเพื่อ save ตัวเองกันเลยทีเดียวนะครับ สำหรับช็อตเมื่อกี้ครับแล้วยาผมก็หมดแล้วนะครับตอนนี้ ผมต้องขอตัวกลับเมืองก่อนนะครับตอนนี้ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอไว้ที่นี้ก่อนนะครับและเดี๋ยววันหลังมีอะไรน่าสนใจผมก็จะมาลงคลิปอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ